เลิกทาส จุดเปลี่ยนของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ในอดีต โลกของเรามีคนสองประเภท คือผู้เป็นนายและผู้เป็นทาส หนึ่งคนมีสิทธิ์สั่ง อีกคนต้องเชื่อฟัง หนึ่งคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่อีกคนมีชีวิตเป็นของคนอื่น และกว่ามนุษยชาติจะรู้ว่า ไม่มีใครควรเป็นเจ้าของใคร เราต้องแลกมาด้วยน้ำตา เลือด และเวลายาวนานหลายศตวรรษ จุดเริ่มต้นของระบบทาส ระบบทาสเกิดขึ้นตั้งแต่โบราณกาล อารยธรรมใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ โรมัน กรีก หรือจีน ต่างเคยมีระบบนี้ทั้งสิ้น ในยุคที่สงครามคือวิถีของอำนาจ ผู้แพ้ถูกจับมาเป็นแรงงาน ถูกใช้ทำงานหนัก ถูกขาย ถูกลงโทษ และบางครั้งถูกมองว่า ไม่ใช่คน ในสายตาของผู้มีอำนาจ ทาสคือเพียงเครื่องมือสร้างผลผลิต ในอียิปต์โบราณ ทาสถูกใช้สร้างพีระมิด ในกรุงโรม ทาสคือแรงงานที่ขับเคลื่อนอาณาจักร และในสหรัฐอเมริกา ทาสแอฟริกันถูกขนส่งข้ามทะเล เพื่อทำไร่ฝ้ายและอ้อย มนุษย์คนหนึ่งต้องใช้ชีวิตเพื่อความร่ำรวยของอีกคนหนึ่ง นี่คือความจริงที่โหดร้ายของยุคสมัยนั้น ทาสในสังคมไทย ประเทศไทยเองก็เคยมีระบบทาสมายาวนาน แต่ต่างจากตะวันตกเล็กน้อย เพราะทาสไทยไม่ได้มาจากการจับตัวในสงครามเสมอไป บางคนกลายเป็นทาส เพราะยืมเงินแล้วใช้หนี้ไม่ได้ บางคนสมัครใจเป็นทาส เพราะเชื่อว่ายังดีกว่าต้องอดตายอยู่ลำพัง และบางคนเกิดมาเป็นทาส เพราะพ่อแม่เป็นทาสมาก่อน ในสมัยอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ ระบบนี้ถือเป็นเรื่องปกติของสังคม นายมีสิทธิ์เด็ดขาดเหนือชีวิตลูกทาส จะขาย จะลงโทษ หรือจะให้ตายก็ได้ทั้งนั้น แต่ในขณะเดียวกัน สังคมไทยก็เริ่มตระหนักทีละน้อยว่า มนุษย์ไม่ควรอยู่ใต้เท้าใคร พระมหากษัตริย์ผู้มองไกลกว่ายุคสมัย จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ไทยเกิดขึ้นในรัชกาลที่ห้า พระองค์ไม่เพียงเป็นกษัตริย์ที่รักประชาชน แต่ยังเป็นนักปฏิรูปผู้กล้าหาญที่มองเห็นศักดิ์ศรีของความเป็นคน ขณะนั้น โลกกำลังเปลี่ยนผ่าน ประเทศมหาอำนาจตะวันตก เริ่มวิจารณ์ประเทศที่ยังคงมีระบบทาส หากไทยยังไม่ยกเลิก ก็อาจถูกมองว่าล้าหลัง และเสี่ยงต่อการตกเป็นเมืองขึ้น แต่การเลิกทาสไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในสังคมไทยสมัยนั้น ทาสคือระบบเศรษฐกิจ คือแรงงานราคาถูกที่คนชั้นสูงและขุนนางใช้ดำรงชีวิต ถ้าเลิกทันที ประเทศอาจวุ่นวาย คนรวยอาจต่อต้าน คนจนที่เป็นทาสอาจยังไม่พร้อมจะรับอิสรภาพ พระองค์จึงเลือกทางสายกลาง เลิกทาสแบบค่อยเป็นค่อยไป จากกฎหมายสู่หัวใจ ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระองค์ทรงประกาศพระราชบัญญัติลูกทาสลูกไทย ซึ่งระบุว่า เด็กที่เกิดหลังปีนั้นจะไม่ถือเป็นทาสอีกต่อไป กล่าวคือถ้าพ่อแม่เป็นทาส เด็กที่เกิดใหม่จะเป็นไทยโดยสมบูรณ์ นั่นคือการเริ่มต้นของอิสรภาพรุ่นใหม่ ต่อมา พระองค์ทรงออกกฎหมายอีกหลายฉบับ เพื่อเปิดทางให้ทาสไถ่ตัวเองได้ และกำหนดราคาค่าตัวที่ยุติธรรมมากกว่าที่เคย กระทั่งในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระองค์ได้ประกาศเลิกทาสโดยสมบูรณ์ ถือเป็นจุดสิ้นสุดของระบบทาสในประเทศไทย ผลสะเทือนของการเลิกทาส ในระยะแรก การเลิกทาสสร้างความวุ่นวายไม่น้อย เพราะคนที่เคยอยู่ภายใต้อำนาจนาย ไม่มีบ้าน ไม่มีที่ดิน ไม่มีอาชีพ ส่วนเจ้านายที่เคยพึ่งแรงงานทาส ก็ต้องปรับตัวเช่นกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป การเลิกทาสกลับสร้างสิ่งยิ่งใหญ่กว่า มันสร้างสังคมใหม่ ที่มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันมากขึ้น คนเริ่มมองเห็นค่าของการศึกษา การทำงาน และความสามารถ แทนที่จะวัดกันที่ชาติกำเนิดหรือยศถาบรรดาศักดิ์ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ พร้อมยืนเคียงข้างนานาอารยประเทศอย่างภาคภูมิ เสรีภาพ ของขวัญที่ต้องเรียนรู้ใช้ แม้การเลิกทาสจะมอบเสรีภาพให้ผู้คน แต่คำถามคือเราใช้มันอย่างรู้คุณค่าหรือไม่ เพราะในโลกปัจจุบัน เรายังเห็นคนที่ขายเสรีภาพด้วยเงิน หรือยอมเป็นทาสของอำนาจ ความโลภ และเทคโนโลยี ทาสในอดีตอาจถูกล่ามด้วยโซ่เหล็ก แต่ทาสยุคนี้ถูกล่ามด้วยความกลัวและความอยาก บางคนทำงานทั้งชีวิตให้กับระบบที่ไม่รักเขาเลย บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่กดขี่ แต่ไม่กล้าออกมา บางคนตกเป็นทาสของโทรศัพท์ จนลืมโลกจริงรอบตัว อิสรภาพไม่ใช่แค่ไม่มีโซ่ แต่อยู่ที่ว่าเรามีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองหรือยัง มรดกของพระราชา และบทเรียนของคนรุ่นหลัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงไม่เพียงเลิกทาสทางกฎหมาย แต่ทรงเลิกทาสในความคิดของผู้คนด้วย พระองค์ทำให้คนไทยเห็นว่า ความเป็นคนไม่ได้อยู่ที่กำเนิด แต่อยู่ที่คุณค่าในตัวเรา ทุกครั้งที่วันที่หนึ่งเมษายนเวียนมา นอกจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยในอดีตแล้ว ยังเป็นวันที่เราควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระผู้ให้เสรีภาพแก่แผ่นดิน และตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรายังใช้เสรีภาพนั้นอย่างมีคุณค่าหรือเปล่า อย่าเป็นทาสอีกเลย ในวันนี้ แม้ไม่มีนาย ไม่มีแอก ไม่มีโซ่ แต่เรายังเป็นทาสของสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่หรือไม่ ทาสของความอยากได้ อยากมี อยากชนะ ทาสของความกลัวการสูญเสีย ทาสของคำพูดคนอื่น ถ้าเรายังปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ควบคุมใจเรา เราก็ยังไม่ได้เลิกทาสอย่างแท้จริง เพราะอิสรภาพที่แท้ ไม่ได้อยู่ในเอกสารทางกฎหมาย แต่อยู่ในใจของเราทุกคน บทสรุป การเลิกทาสคือหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของมนุษยชาติ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่คือการเตือนใจว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์เป็นเจ้าของใคร และไม่มีใครควรยอมเป็นทาสของสิ่งใด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มอบอิสรภาพให้คนไทย แต่การรักษาอิสรภาพไว้ต้องเป็นหน้าที่ของเราทุกคน เพราะในทุกยุคสมัย คนที่เลิกเป็นทาสได้จริง คือคนที่กล้าปลดโซ่จากใจตัวเองก่อนเสมอ